สวัสดีครับ นี่เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการบำรุงผลนะครับ โดยใช้ ฮอร์โมนไข่หมักกับน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่เป็นสูตรใหม่ของ ในเครือของกรมป่าไม้ แล้วก็ผมดูจาก YouTube นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมหมักแล้วผมฉีดไปสามครั้งนะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ลักษณะผลเขาค่อนข้างอวบนะครับ ลูกค่อนข้างเต่งนะครับ แล้วก็การติดดอกก็ค่อนข้างดีฮะ สูตรนี้สูตรเดียวเนี่ยเหมาะกับไม้ผลมากๆนะครับ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ย ก็จะเร่งรากดอกผลนะครับ การแตกยอดขยายต้นนะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์ป้องกันและฆ่าเชื้อโรค อีกทั้งป้องกัน แมลงเพลี้ยแล้วก็ลดการ รบกวนของหอยทากได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนฮอร์โมนไข่นะครับ ก็จะมีกรดอะมิโนค่อนข้างเยอะนะครับ ลดภาวะเครียดของพืชกระตุ้น การสร้างธาตุอาหารต่างๆได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวช่วยในการเปิดตาดอกบำรุงผล เร่งการสุกนะครับ นี่ก็เป็นมะละกอ ใกล้จะหมดคอแล้วฮะ เห็นไหมครับ สูตรที่ผมหมักนะครับ ก็คือที่ผมดูมาผมจะหมักหนึ่งเดือนนะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้สองลิตรนะครับ แล้วก็ไข่หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งต่อสองส่วนนะครับ หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร กรณีที่ฉีด สิบถึงสิบห้า วันครั้งนะครับ แต่ของผมผมจะฉีดทุกสามวัน ผมจะใส่แค่สิบ ซีซี นะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ผมใช้มาสามครั้งก็เลยมาสรุปผลให้ดูกันนะครับ ลักษณะของลูกเห็นไหมฮะ ค่อนข้าง ใหญ่สม่ำเสมอนะครับ ลูกหนึ่งก็นี่ก็โลกว่าๆนะครับ ก็เป็นมะละกอออร์แกนิกนะครับ ขยายผล ดีมากๆนะครับ ขยาย การเกิดสร้างเนื้อก็ดีนะครับ เนื้อค่อนข้างหนาแล้วก็สีค่อนข้างเข้มนะครับ สีของเนื้อมะละกอ ก็ ดกบ้างไม่ดกบ้างนะครับ ก็เป็นตาม ธรรมชาติของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เราไม่มีการใช้ฮอร์โมนสารเคมีในการเร่งนะครับ สังเกตดูฮะ ข้อดีของการ ใช้จุลินทรีย์บ่อยๆนะครับ ไม่ว่ามะละกอตัวผู้หรือตัว เมียนะครับ อ๋อไม่ใช่ต้องเป็นกระเทยกับตัวเมียนะครับ ก็ให้ผลรสชาติที่ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ ค่อนข้างอร่อยเหมือนกัน ซึ่งปกติถ้า ปลูกด้วยวิธีอื่นเนี่ย ตัวเมียจะกินไม่อร่อยหรือขายไม่ได้เลยนะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมขายในราคาเดียวกันเลยนะครับ เราไม่ต้องทิ้งผลผลิตนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการใช้นะครับ สรุปก็คือ ของผมจะฉีดครั้งละ สิบถึงสิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรทุก สาม วันนะครับ กรณีที่เพื่อนๆต้องการบำรุงผลเปิดตาดอกนะครับ ฉีดได้จน เรารู้สึกว่าพอใจกับผลผลิตที่ออกขนาดที่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้บำรุงด้วยน้ำหมักปลานะครับ น้ำหมักปลาจะมี สิบหก ธาตุนะครับ ก็จะช่วยในการบำรุงได้ดีทั้งอีกอีกอย่างหนึ่งนะ หลักๆที่ผมใช้ก็จะเป็นฮอร์โมนพืชนะครับ น้ำหมักจากไข่แล้วก็น้ำหมักปลา สามตัวนะครับ ที่เป็นตัวบำรุงที่เหลือก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันแมลงก็จะมีอีก สองสาม ตัวนะครับ ก็วันนี้ก็คงเป็นการบอกนะครับ ผลสรุปของการใช้ น้ำหมัก ไข่กับน้ำส้มควันไม้นะครับ สวัสดีครับ